แบบว่าผู้คนแบบ หลายเท่าไรแฮงเป็นระเบียบเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเมืองไทยนี่เนาะ นี่คนไทยแบบหลายเท่าไรแฮงเป็นระเบียบนะ อันนี้ที่แบบคนน้อยๆคนน้อยๆต้องปฏิบัติระเบียบไรแต่ว่าคนหลายนี่ก็ปฏิบัติระเบียบไรแฮงเป็นระเบียบกว่าเก่าพี่น้องเนาะ นี่เนาะเพิ่นแบบว่าให้เกียรติกันแล้วก็คนใดที่เขามาต่อคิวก่อนก็จะ ได้ขึ้นก่อนเนาะพี่น้องคนใดมาก่อนก็จะได้ขึ้นก่อนมาทีหลังก็ต่อคิวทีหลังแบบนี้พี่น้องเนาะ จะบ่ได้มีการแซงคิวกันเลยพี่น้อง อื้อหือ โอ้โห เต็มขบวนเลยนะ เมื่อกี้นี่ฝ่าเข้ามาก็รู้สึกผิดอยู่นะพี่น้องนะ นี่เราจะไปฝั่งนั้นเนาะจะไปลงฝั่งนั้น สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะตอนนี้ต้อมกาอยู่ที่สถานีเพชรบุรีนั่นเองเนาะพี่น้องวันนี้ต้อมจะพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศอยู่ที่สถานีเพชรบุรีสถานี MRT เนาะพี่น้อง ตอนนี้นี่บอกเลยว่าสถานีแทบแตกนะพี่น้องเนาะเนี่ย นี่นะพี่น้องนะ เต็มเลยพี่น้อง
Attention please, attention please. Please move inside the train to allow space for other passengers. ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า
โอ้โหพี่น้อง ล้นมาถึงฝั่งนี้นะพี่น้องนะ
เข้าสู่ที่ว่างด้านใน เพื่อแบ่งปันพื้นที่แก่ผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please.
ฟ้าตัว
Inside the train to allow space for other passengers.
โอ้โหแน่นปิ๊บเลย แน่นเลยพี่น้อง อื้อหือนี่คือนี่
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ดูในจอเลยพี่น้อง
เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่ยืนขวางทางเข้าออก
โอ้โหเต็มเลย
กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่างด้านในเพื่อแบ่ง
จะขึ้นลายไหมเนี่ยพี่น้องนะ
ผู้โดยสารท่านอื่น
เช็ดเช็ด
Attention please, attention please. Please move inside the train to allow space for other passengers.
นี่คือบรรยากาศอยู่ที่สถานีเพชรบุรีเนาะพี่น้องเนาะล่าสุด นี่นะ เยอะจริงๆนะพี่น้องนะ เต็มสถานีเลยครับเนี่ย นี่ล้นจะมาถึงฝั่งนี้เลยเนาะพี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก กรุณาระมัดระวังกระเป๋าและทรัพย์สินอันมีค่าของท่าน
แบบว่าผู้คนแบบ หลายเท่าไรแฮงเป็นระเบียบเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเมืองไทยนี่เนาะ นี่คนไทยแบบหลายเท่าไรแฮงเป็นระเบียบนะ อันนี้ที่แบบคนน้อยๆคนน้อยๆต้องปฏิบัติระเบียบไรแต่ว่าคนหลายนี่ก็ปฏิบัติระเบียบไรแฮงเป็นระเบียบกว่าเก่าพี่น้องเนาะ นี่เนาะเพิ่นแบบว่าให้เกียรติกันแล้วก็คนใดที่เขามาต่อคิวก่อนก็จะ ได้ขึ้นก่อนเนาะพี่น้องคนใดมาก่อนก็จะได้ขึ้นก่อนมาทีหลังก็ต่อคิวทีหลังแบบนี้พี่น้องเนาะ จะบ่ได้มีการแซงคิวกันเลยพี่น้อง อื้อหือ ฝั่งนี้เดินไปไม่ได้นะ <laughs> อีก4 นาทีฝั่งนี้ก็จะมานะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก กรุณาระมัดระวังกระเป๋า และทรัพย์สินอันมีค่าของท่าน ขอบคุณครับ Attention please. Due to overcrowding, please pay attention to your belongings. Thank you.
นี่นะพี่น้องนะเต็มเลย
各位乘客请注意，由于目前人流较多，请看管好您的随身物品。谢谢您的合作。
เยอะเท่าไหร่ยิ่งเป็นระเบียบนะ ไป โทษครับโทษครับ โอ้โห <laughs> เราต้องมาฟังนี้เมื่อกี้คนเยอะเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษเพิ่นมาเนาะ นี่เราจะมายืนจุดนี้นะ น่าจะขึ้นขบวนไปไม่ได้แล้ว นี่ โอ้โห
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อเข้าสู่
เต็มเลยพี่น้องเต็มขบวนเลย
ผู้โดยสารขวางทางเข้าออกรถ กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่างด้านในเพื่อแบ่งปันพื้นที่แก่ผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ Attention please.
บอกเลยได้ว่าฟังไลฟ์ก็เต็มเนาะพี่น้องนี่สำหรับสถานีเพชรบุรีเนาะ สำหรับคนเดินทางโดยรถไฟนี่ประมาณ
เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า
จักโมงประมาณ
ขวางทางเข้าออกรถ กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่างด้านใน เพื่อแบ่งปันพื้นที่แก่ผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. Please move inside the train to allow space for
นี่นะพี่น้องนะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:02 น.เนาะ สถานีเพชรบุรีนะสำหรับใครที่เดินทางช่วงเวลานี้ด้วยรถไฟนี่ก็ ต้องมาเร็วๆหน่อยนะพี่น้องนะเพราะว่านี่ เต็มเลยพี่น้องฝั่งนี้เต็มเลยขึ้นไม่ได้เลยนะ ขยับไปไม่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะแล้วเราจะไปฝั่งนั้นนะ ฝั่งนี้เราต้องข้ามไปฝั่งนั้นก่อนเพราะว่าเราเดินไปไม่ได้แล้ว โอ้โห เต็มขบวนเลยนะ เมื่อกี้นี้ฝ่าเข้ามาก็รู้สึกผิดอยู่นะพี่น้องนะ นี่เราจะไปฝั่งนั้นเนาะจะไปลงฝั่งนั้น โอ้โห สถานีเพชรบุรีมื้อนี้โอ้คนเยอะมากๆพี่น้อง แบบว่าขบวนสองฝั่งเนี่ยแบบว่าขึ้นบ่ไหลเลยนะพี่น้องนะต้องไหลต่อคิวขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะไปลงอีกฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าเข้าไปไม่ได้นะ อือหือจุดนี้ก็เต็มเหมือนกัน ขึ้นมาเมื่อกี้ก็เต็ม ฝั่งนี้ก็เต็มเหมือนกันพี่น้อง จะไปไล่ไหมเนี่ยปอตัว อือหือ นี่นะพี่น้องนะ ปอตัว โอ้โห ไปไม่ได้เลย
ว่าจังหวะขึ้นมันก็ต้องเปิดดีสอง
จุดนี้ก็เต็มนะพี่น้องนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่ยืนขวางทางเข้าออกบริเวณประตู กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่างด้านใน เพื่อแบ่งปันพื้นที่แก่ผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. Please move inside the train.
ฝั่งนี้มาแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้คนไม่เยอะเนาะแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยเยอะจริงๆ โอ้โหเยอะจริงๆนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่ยืนขวางทางเข้าออกบริเวณประตู
นี่พี่น้อง
กรุณาเดินเข้าสู่ที่ว่างด้านใน
เราจะมาส้มบรรยากาศแล้วนี่พี่น้องนะ
เพื่อแบ่งปันพื้นที่แก่ผู้โดยสารท่านอื่น ขอบคุณค่ะ Attention please, attention please. Please move inside the train. No rush, wait for other passengers. ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอ้โห
เมื่อเข้าสู่ขบวนรถไฟฟ้า ขอความร่วมมือผู้โดยสารไม่ยืนขวางทางเข้าออก
บอกได้เลยว่าสถานีเพชรบุรีชั่วโมงเนี่ยแบบว่า สถานีแทบแตกเนาะสำหรับคนที่เดินทางโดยวิธี MRT ก็ เร็วๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าชั่วโมงนี่ชั่วโมงแบบเร่งด่วนนะพี่น้องนะ
No rush, wait for
นี่ ไปฝั่งไหนก็เต็ม เมื่อกี้ตอนมาเสียต่อคิวเขาฝั่งนี่เนาะก็เต็มอีกพี่น้องก็ว่าเลยต่อคิวเขาลำเขาอีกวันนี้เขาจะลองไปฝั่งไหนอีกเนาะ ไปร้านนั้นอีกว่าจะมีที่ว่างให้เขาต่อ อันนี้ก็สามารถสถานีนี้ก็สามารถ เชื่อมต่อ รถไฟฟ้า Airport Rail Link ไหนเนาะพี่น้อง
Attention please. Due to overcrowding, please pay attention to your belongings. Thank you.
เราจะมาต่อคิวฝั่งนี้ก็นะว่าจะไล่ขึ้นขบวนนำเขาไหม น่าจะได้ขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเริ่ม เบาบางแล้วแบบ โอ้โหเต็มเหมือนเดิม <laughs> นี่นะ เราต้องขึ้นฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนอีก ฝั่งนึงสถานีที่ไม่มีคนเยอะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ